สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กับเกม NFT กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกาชาเกม NFT กันเริ่มต้นด้วยเกมแรกก็คือเกม elemon นั่นไปดูกล่องสุ่มกันดีกว่าครับ กล่องสุ่มเกมแรกกับกาชาต้นปี 2022 นี่ครับเจ้ากล่องตัวนี้นะ ก็มูลค่าอยู่ที่ 500 กว่าดอลก็ตีไปประมาณ 500 ดอลก็ เรียกทนๆกลมๆประมาณ 15,000 ครับ 500 ดอลกล่องเดียว 500 ดอลในกล่องนี้นะครับผมก็จะมี monster rank B A S S S แล้วก็ S S S นะครับ ก็โอกาสได้ก็นั่นแหละ ยิ่ง S เยอะยิ่งได้ยากนะครับ เป็นการสุ่มกาชา 1 ครั้งและครั้งเดียวที่มีมูลค่าสูงสูงสูง unblock กาชา elemon ไปครับโอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยใจเต้นตึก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 เลย เป็นกล่องสุ่มทีเดียว 15,000มันจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะในกล่องเนี้ยที่มีมอน 3 ตัวเลยครับ เรียบร้อยครับ ตึงๆจ่ายค่าแก๊สเสร็จแล้ว unblock แล้ว เป็น S เอ้ย โอ้โห ได้ S S เอ้ยคุ้มอยู่ คุ้ม คุ้มลดทุนลดทุน S S S มา 1 ตัวแล้ว S แล้วก็ A ลดทุน Triple S มันตัวละ600 ดอลคุ้ม คุ้มกำไร โอ้โห ได้แล้ว ขายหรือเล่น เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง เฮ้ย แสงสีส้มด้วย ขั้น legend เลยนะฮะ สีส้ม เป็น pure ด้วย เชโต A pure เอ้ยนี่ขั้นลุง โอ้ยเป็นลุงไฮบริดถ้าเป็นลุง pure นะ มันจะมีแบบ pure กับ hybrid pure คือโหดจัดๆ ตัวนี้ A pure A pure แพง เช็คจาก pure A ก่อนก็แล้วกัน ดูราคากันดีกว่า เฮ้ยทำเล่นไป มาดูราคาตัวแรกครับ 220 ดอลนะฮะ มาคาสาตัวแรกผม 220 ดอลตัวแรก คุ้ม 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 มาดูตัวที่ 2 ครับ ของผมชื่อว่าลีโกลัสนะฮะถูก โอ้โห ไม่อยากจะพูดเยอะครับ เรียงตามราคาที่ถูกที่สุดในตลาดเลยครับ ราคาถูกสุดในตลาดนะครับ 790 ดอล 1,000 ดอลแล้ว 30,000 กว่าบาทแล้วครับโฮลัสลุง4 skill โฮลัส ลุง ไม่อยากมองราคาอันล่างว่ะ ในตอนนี้นะครับเกิดปัญหานิดนึง ของผมเป็นตัวนี้ไงโฮลัสลุง4 skill ครับออร่าลุง อันนี้คือออร่าแดง ออร่าแดงยัง 800 ดอล ออร่าลุง 2,300 ดอล ก็น่า ผมไม่อยากตีราคาเวอร์เกินไปนะครับณที่นี้ก็เห็นกันอยู่นะครับว่า มันมีอยู่แค่ 2 หน้า ซึ่งตัวลุงเนี่ย 2,300 BUSD อุ้ยแม่งเอ้ย ไม่กล้าประเมินราคา ขั้นสุด ขอประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 800 ดอลลาร์ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตามสีเลยตามสีเลยนะ ผมตีไปที่ 800 ดอลถูกสุดในตลาดเพราะขั้นเดียวกันนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 1,800 ดอลลาร์นะครับสำหรับการเปิดกาชากล่องนี้นะ ซึ่งซื้อมา 500 ดอลตอนนั้นประมาณ 500 นิดๆ บวกกับนู่นนี่นั่นทำกิจกรรม ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 800 ดอลลาร์คูณ 33.5 นะครับ 60,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวลุงผม เป็นราคาข้างล่าง 3,300 ดอลมีมูลค่าอยู่ที่ 110,885 บาทนะครับ จบไปกับ 1 เกมแรกนะครับ ก็คือเกม elemon นั่นเองนะครับ น่าจะคุ้มเกินคุ้มนะครับ กับการเปิดกาชากล่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ มาต่อกันที่เกมที่ 2สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือเกม herotd นะครับ ในเนื่องจากเกมนี้ที่ผมเลือกลงทุนเพราะว่าผมชอบเกมแนวตระกูล TD อยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วย แล้วก็นี่ครับ partner มีบริษัทนี้ครับ Sense Spark ครับ ซึ่ง Sense Spark เนี่ยเป็นบริษัทเดียวกับ bombcrypto นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับผมวันนี้เราจะเปิดกาชากันก็คือวันนี้วัน Unbox Everything ที่ผมมีเลย ก็คือ Epic Legendary แล้วก็ Mystery Box นั่นเองนะครับ ในส่วนราคาเนี่ย Legendary ครับ ตอนนั้นผมซื้อมาในราคาอยู่ที่ ถ้าบอกให้รู้แม่ตีแน่นอนเลยอะผมซื้อมาในราคาอยู่ที่ 1,000 ดอลลาร์ครับ จะตีเป็นเงินไทยนะ เดี๋ยวช็อกส่วน Epic อ่ะผมซื้อมาในราคาอยู่ที่ 700 ดอลลาร์ครับ ดังนั้นมูลค่าการลงทุนสำหรับเกมนี้สำหรับผมอยู่ที่ 1,700 ดอลลาร์ ในส่วนของเจ้ากล่อง Legend นะครับ จากการันตี SSR ชัวร์ 100%ครับ ขอเปิดกล่อง Mystery Box ก่อนนะครับ ของกล่องปริศนาผมได้มากล่องแรกตั้งแต่ผมก้าวเข้าวงการเกมนี้เลย พร้อม 1 2 3 ไปครับ Open เอ้ย โอ้ยเชี่ยเอ้ยกล่อง common เขาบอกว่าที่เก่งนะ จะมี 2 ตัวนี้ครับ อยากได้อนูบิสกับโลนัสนะฮะ อันดับแรกเปิดกล่อง common ก่อนเลย Open อึ๊บ อะไรอ่ะ ผมไม่เคยรู้มาก่อน รู้สึกว่าน่าจะเป็น common ปะ rank C common ฮะ ต่อไปนะครับกล่อง Epic นะครับ ตอนนั้นโดนมาราคาแพงมากประมาณ 700 ดอลนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเหลืออยู่ประมาณสัก 350 ดอลแหละ ผมคิดว่าในราคาเหรียญปัจจุบัน การันตี SR แน่นอนครับสำหรับกล่อง Epic นะครับ ยังไงก็น่าจะ 200-300 ดอลบวกเนาะ มาแล้ว เอ้ยเอ้ย ไป โอ้โหย เคนเหรอ ตอนโค้ชเวต้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร มาแล้วก็มากล่องสุดท้ายครับ 1,000 ดอลลาร์ตอนที่ซื้อมาคือเจ็บมาก คือตอนนี้กล่องเนี้ยผมขาดทุนแล้วราวๆประมาณแบบเกือบครึ่งอะครับ กล่องอันนี้คือกล่องละ 30,000 บาทนะครับขอเป็นโลนัสไม่ก็อนุบิสโลนัสอนุบิสโลนัสอนุบิสโลนัสอนุบิสโอ้ย ไป โลนัสอนุบิสโลนัสอนุบิส โอ้โหตัวซ้ำแม่งเอ้ยเล่นไม่ได้ โอ้โห ต้องขายตัวใดตัวหนึ่งทิ้งครับ เพราะว่าตัวมันซ้ำเล่นไม่ได้ ช้ำไปดูราคากันดีกว่า X ราคาอยู่ที่ประมาณ235 ดอลเลยเหรอ แต่ผมว่ามันไม่ใช่ราคานี้หรอก X มันไม่โหดถึงขนาดนั้นครับ ตอนนี้เขามีคนขาย X อยู่ที่235 ดอลนะ ก็ตีไป235ก่อนก็แล้วกัน 298 ดอลนะครับฮูเคน990 ดอลนะครับ จริงๆเขาซื้อมากล่องละ1,000 ดอลนะ อันนี้คือคนที่ขาย ASR ราคานี้คือยอมขายขาดทุนนะง่ายๆเอาเบ็ดเสร็จราคารู้สึกว่าน่าจะขาดทุนประมาณ200กว่าดอล ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ปัญหาที่หนักสุดก็คือเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าฮีโร่ซ้ำต้องขายฮีโร่ทิ้งนั่นเองครับ เพราะเกมเนี้ยใช้5ฮีโร่แล้วห้ามซ้ำกันเลยในการเล่น โอเคครับผมจบไปเรียบร้อยกับเกมที่2ครับ herotd ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ